ครับ ปิดท้ายเบรกนี้นะครับกับเรื่องดีๆนะครับก็คือบริษัทปตทจำกัดมหาชนนำคณะสื่อมวลชนสายพลังงานและอุตสาหกรรมศึกษาดูงานธุรกิจ LNG ความคืบหน้าโครงการวังจันทร์วัลเล่และกิจการเพื่อสังคมปตทณจังหวัดระยองนะครับ 8-10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจ พร้อมรับทราบถึงทิศทางการลงทุนและธุรกิจใหม่ของกลุ่มปตท มีรายละเอียดที่น่าสนใจติดตามจากรายงานครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนจัดโครงการศึกษาดูงานประจำปี 2563 นำคณะสื่อมวลชนสายพลังงานและอุตสาหกรรม ศึกษาดูงานธุรกิจ LNG ความคืบหน้าโครงการวังจันทร์วัลเล่และกิจการเพื่อสังคมปตท.ณ จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 8-10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจพร้อมรับทราบถึงทิศทางการลงทุนและธุรกิจใหม่ของกลุ่มปตท.โดยความคืบหน้าของโครงการวังจันทร์วัลเล่ ปัจจุบัน วังจันทร์วัลเล่ได้รับการประกาศเป็นเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมในการพัฒนาสู่เมืองอัจฉริยะ smart city ของประเทศ
พื้นที่วังจันทร์วัลเล่ก็เป็นพื้นที่ที่ปตท.ตั้งใจจะ สร้างให้เป็นเขาเรียกว่านิคมนวัตกรรมนะฮะ เพราะว่าเราก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ โซน เช่นโซน Education Zone อันนั้นก็เป็นโซนที่มีการจัดตั้งโรงเรียนมัธยมกำเนิดวิทย์สอนเรื่องวิทยาศาสตร์ แล้วก็มหาวิทยาลัยนะฮะวิทยาสิริเมธี ซึ่งก็เน้นให้เป็นเขาเรียกว่า Research University นะฮะ แล้วก็เราจะมี Innovation Zone อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เปิดให้ทางภาคเอกชน หรือแม้แต่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาลงทุนหรือว่าทำเรื่องงานวิจัยในพื้นที่นี้
นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมอาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ Intelligent Operation Center หรือ IOC ใหม่ล่าสุด ซึ่งมีการวางโครงข่ายเชื่อมโยงกับระบบอัจฉริยะต่างๆ เพื่อบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ต่อยอดในเชิงธุรกิจ
IOC เป็นเหมือนกับหัวใจหลักในการ control ในพื้นที่ EECI นะหรือวังจันทร์แวลเล่ของปตท.กรุ๊ปมีความสำคัญมากที่เราต้องสร้าง Control Room ตัวนี้มาเพื่อให้ Facility ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดินไปอย่างราบรื่นไม่สะดุดเป็นเรื่องของ Security เรื่องของระบบไฟฟ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
จากนั้นคณะสื่อมวลชนได้เข้าศึกษาดูงานการดำเนินธุรกิจของ PTT LNG ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดรับฟังการบรรยายสรุปภาพรวม ทิศทางความก้าวหน้า การจัดหาและการใช้ก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย
ก็จะเห็นว่าในโรงงานอุตสาหกรรมหลาย ๆ โรงงานเนี่ยเขาสนใจในการที่จะติดตั้งพวกโซล่าพวก renew เราก็เข้าไปเสนอในลักษณะที่เป็น solution นะครับ ก็มีทั้งการจำหน่ายก๊าซแล้วก็การจำหน่ายในแง่ของที่เป็นพวก renew ด้วยนะครับ
ซิมคอนโด